任せてくれ。
ดูฮะ
お前は俺に
บอลหายงงฮะ <laughs> บอลหายไปดังฮะเร็วว่าโคตรเร็วอะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ หรืออยาก last pick มายูซุมิ last pick มายูซุมิ last pick ตัวละครอะไรก็ได้ที่มันเล่นเกมรับได้อะถ้ามันเลือกมายูมาเล่นเกมรับได้พี่ก็ไม่ว่าเลยหรอก แต่ว่า last pick โคงูเละมาคือมันเดินช้ามันเป็นตัว buff เพื่อนเอามาทำแมวอะไรฮะ ช่วยเกมรับก็ไม่ได้เกมรุกก็ไม่มีประโยชน์ฮะแพ้ rebound อะถ้าเอาโคงูเละมาข้างเขาต้องเป็น rebound คนเดียวข้างเราข้างเราเอ่อก็ต้อง rebound คนเดียวหนึ่งหนึ่งกับ rebound แล้วมีโคงูเละแยกยิงดึงตัวประกบเราจะเล่นง่ายขึ้นอันนี้เข้าใจได้ข้างเขาสอง rebound โคงูเละมันมีท่าเดียวคือยิงนอก แล้วก็ buff พลังงานให้เพื่อนทั้งสองอย่างไม่มีประโยชน์เลยเลือกมาทำไมฮะยิงก็ไม่ได้แพ้ rebound ข้างเขาสอง rebound โคงูเละนะแล้วก็ buff ulti ผมก็ไม่ต้องการผมเป็นมากิ legend นะบ้าบอจัดดับตัวละคร นัก layup ในตำนาน
なめんなよ。
ใช่ตัวช้าสามตัวเลยโซนพื้นที่ไม่ได้เลยเมื่อกี้ตัวมันช้ามากอะ
リバウンド桜木。
เฮ้ย เราไม่ลง ตบ
こいつ天才。
ตบ ตบ นักตบในตำนานไอไออ้วนไป body block เอ้ยไออ้วนไปรอรอ rebound ไหมซิกโอรบกวนรอ rebound ไหมมัน rebound คนเดียวอ่ะพี่ว่าพี่กับไอ้นี่น่าจะได้อยู่กับกับเคคุงเนี่ยน่าจะได้อยู่
任せてくれ。
ยิงเลย มั่นใจใน stack ขอโทษนะ
助ける助ける。
ขออภัยฉันพลาดเอง มันไม่ติด skill มันเป็นยิงธรรมดา <laughs> เฮ้ยยิงธรรมดา
もう手加減はいらんぞ。
ตบ
俺を信じろ。
อุ้ม วันฟาวแป้นเลยรอเอ่อ block out rebound เป็นหลักแล้วก็ตบหนึ่งแค่นั้นแหละ นัก layup ในตำนาน
見てやがれ。
絶対勝つんだ。
ข้างนอกไม่ต้องห่วงมิจจี้ legend มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วเจอสองหนึ่งยังไงก็โดนนะกู๊ดบอย body block ให้ไม่อยู่หรอก อุ้ยพื้นเลื่อน อุ้ยขอโทษนะ
絶対勝つ。
ไอ อันนี้มันล้มอ่ะ เคคุงมันล้มมา นัก layup ในตำนานเราไม่ลงฮะ
絶対か。
แตก <laughs> จะบ้า layup ก็ไม่ลง
ナイスプレーだ。
และดีรู้เขาว่า layup ไม่ลงได้ยังไงวะตบ ควร
なめんな。
ตบควร ตูม เรียบร้อยฮะแปดต่อสี่อะได้ฮะอันนี้เซนเตอร์เล่นเป็นโซนซ้อนนอกด้วยนะครับเกมนี้ไม่ชนะให้มันรู้ไปพี่ว่าน่าจะชนะเกมนี้ อันนี้เพื่อนรู้งานรู้งานโซนให้เล่นเป็น วิ่งเร็วๆหน่อยดิโอเค
もう手加減はいらんぞ。
วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตราย โทโมฮอคห่วงสั่นไปดิ ผมเจอ อู เอ แก้มิจี้สองเหรอ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่ อู เอ อุตส่าห์เลยฮะอาที่ อู เอ สบายใจ
負けねえ。
อู เอ แก้มิจี้สองก็มา
負けねえぞ。
ตูมทูแฮนด์สแลมไปฮะ
バシバシ来い。
คูจิมะสองท่าที่ขอบอลกดปุ่มไหนบ้างมันมันสามารถดูได้เอ้ยมันมีห้องซ้อมให้เล่นใช่หรอไอ้พวก skill พวกเนี้ยจริงๆนายไปดูได้เลยนะเว้ยนายแบบไม่ต้องถามคนอื่นก็ได้นะพี่ว่าใช่ไหม
絶対か。任せてくれ。
เพราะว่าเออ
勝てない。
มันมีห้องซ้อมอะก็อตเลนไอ้ skill เนี้ยเราต้องควรเข้าไปซ้อมในห้องซ้อมมันจะได้เข้าใจในการเล่น gameplay อะมากขึ้นเว้ย เอออันนี้อันนี้ความคิดเห็นพี่นะพี่ว่าถึงคนอื่นอธิบายไปมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะอุ้ย กดส่งไอ้บ้าเอ้ยส่งไม่ออกอะ
こいつ。
เอาเพื่อนล้มฮะสวย
なめんな。
โห rebound สวยซะด้วยหวนหลังไปดิ เฮ้ยเกินไปเราไม่ลงฮะเสร็จเรา
対に負けん。
ซิกโอที่จริงใจ
くれ。
ตูมเดี๋ยวดูนะ ขั้นเอ่อล่างฟ้าขั้นห้าเดี๋ยวดูส่งอาร์เลยอุ๊ฟนะก็คือเร็วมากฮะคือมองไม่ทันแน่นอนนะนี่ฟ้าห้านะปกติพี่ไม่เล่นฟ้าห้านะครับ อู่ข้างกู๊ดบอยมันทุ่มเทว่ะ
俺を信じろ。
เก็บบอลยับเลย
任せてくれ。
ดูฮะ บอลหายงงฮะ <laughs> บอลหายไปดังฮะเร็วว่าโคตรเร็วอะนี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้รูนส่งเอ่อส่งบอลเร็วด้วยนะ
もう手加減はいらんぞ。
คือไม่ได้ใช้รูนส่งบอลเร็วนะ ถ้าใช้รูนส่งบอลเร็วพวกนายคิดสภาพเลย วาร์ป
決めてやる。
ดูฮะ ไม่ได้หรอ
任せてくれ。
วู้ฮู้ <laughs> วาร์ปไปดังฮะ แป๊บนึงซิกโอเดี๋ยวส่งให้ ยกมือเลยเดี๋ยวส่งให้
バシバシ来い。
เฮ้ยมิจี้คนนี้เลี้ยงล้มบ่อยจังเลย ตูม อืม
屈辱。任せてくれ。
ตูม ไม่ได้เว้ยไอของซิกโอมันไม่โกง
俺の本当の姿だ。
ของอาคางิมันไม่โกงอะ
負けねえ。
มันก็ยังมองทัน
負けねえぞ。
แต่ของ Hasegawa Legend นี่ของจริงฮะ ไม่ได้หรอ ตูมว้าไปดังอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองเลี้ยงสองครั้งแล้วส่งดูว่ามันเร็วขนาดไหนแต่ว่ายืนแล้วส่งเลยคือว้าไปดังอะ
なめんな。
เลี้ยงสองครั้ง ไม่ได้หรอ
任せてくれ。決めてやる。
ตูมลงไปนอนกองกับพื้นเลย มันไม่ขึ้น alley-oop ให้หรอ
もう手加減はいらんぞ。ナイスパス。任せてくれ。
อ๋อคือต้องรอเขาเขาขอ alley-oop อันนี้เลี้ยงสองครั้งแล้วส่งได้นะเร็วมากแต่ว่าส่งธรรมดาเร็วกว่าลูกบาสมัน warp ไปเลยส่งธรรมดา ควรหลัง
ナイスパス。
เฮ้ยเกินไป
リバウンド桜木。
พูดบ่อยมัน rebound ดีจัด
任せてくれ。絶対に負けん。
ไม่อันนี้ไม่เร็วเนาะส่งให้อาคางิอ่ะอันนี้ล่างสองป่ะเหมือนจะเป็นล่างสองไม่เร็วครับมันต้องเป็นพวก alley-oop หรือเปล่า ไม่รู้ว่า มันนับเป็นอะไร เออ ไม่ถึง มันน่าจะเป็นแบบไม่ใช่ alley-oop เหมือนมันไม่ได้กระโดดมันรับบอลแล้วให้ขึ้นไป dunk อาคางินะแต่ว่าอย่างฮาเซกาวะเนี่ยมันเป็น alley-oop วู้ back step ก็เร็ว
一つ教えといてやるぞ。
คือมองไม่ทันเลยถ้าเราใส่
バスケットは算数じゃ。
rune ส่งบอลเร็วมาด้วยนะเว้ยพี่ว่ามันน่าจะ warp ได้เวลาส่งอะลูกบาสอะ warp รัวๆตบโคตรยากอะอันเนี้ย เห็นไอ้จังหวะ alley-oop ไหมคือมันมองไม่ทันนะถ้าไม่ใช่จูนล่างแรกพี่ว่ามันน่าจะตบยากมากหรือไม่ใช่อาคางิที่มันเปิดไฟอะ อาคางิ legend ที่เปิดไฟ ulti อะพี่ว่ามันอาจจะตบไม่โดนด้วยนะเว้ยนั่นอะ เร็วมากฮะ ใช่ก็คือเหมือนตัวละครมันขึ้นไปเลยแบบลูกบาสอยู่ที่ Rukawa ก็จริงนะเว้ยพอ Rukawa กดปุ่มส่งปั๊บมันกลายเป็นไอฮาเซกาวะมัน warp ไป dunk เลยอะซึ่งซึ่งมันมองไม่ทันอะไม่รู้ว่ามันตบได้ไหมนะอาจจะต้องกดพร้อมกับพร้อมกันเลยคือมันแบบ ตัวละครมันขยับแล้วกดเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันตบได้ไหมนะแต่ฝ่ายตรงข้ามมันไม่มีตัวตบใต้แป้นนะครับมันเป็นฮานากาตะมันเป็นซากุ ซึ่งสองตัวละครเนี้ย ตบใต้แป้นไม่ดีเลย เราก็เลยไม่รู้ว่ามันตบได้ไหมแต่พี่ว่ามันน่าจะตบได้แต่อาจจะยากตัวละครที่ตบได้ก็ต้องเป็นพวกอาคังิหรือไม่ก็จุนนะครับคิดว่านะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel